สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพยาบาลใส่ใจอีกแล้วนะคะ วันนี้นำสาระดีๆมาฝากอีกแล้วเช่นกันค่ะ โรคไตนอกจากเลี่ยงอาหารที่มีรสชาติเค็มแล้วนะคะ ควรจะเลี่ยงอาหารประเภทใดอีกนะคะ มีผู้รับบริการนะคะ มาตรวจที่ห้องตรวจโรคผู้ป่วยนอกค่ะ สอบถามเกี่ยวกับตัวเองเป็นโรคไตนะคะ ว่าควรจะเลี่ยงอาหารประเภทอะไรค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะว่าผู้ป่วยโรคไตนะคะ ควรเลี่ยงอาหารประเภทไหนค่ะ เข้าไปชมกันเลยค่ะ อาหารที่ควรเลี่ยงในผู้ป่วยโรคไตมีดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ อาหารที่มีรสชาติเค็มนะคะ หรือว่ามีโซเดียมสูงนะคะ เช่นชูรสนะคะ น้ำปลานะคะ ซอสปรุงรสต่างๆค่ะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นโจ๊กซอง หรือว่าข้าวต้มซองค่ะ ข้อที่สองนะคะ อาหารประเภทหมักดองนะคะ เช่นไข่เค็ม ปลาเค็มนะคะ หรือว่าปลาร้านะคะ ที่เราชอบทานกันบ่อยๆนะคะ ข้อที่สามค่ะ เนื้อสัตว์ปรุงรสนะคะ หรือว่าเนื้อสัตว์แปรรูปค่ะ เช่นไส้กรอกค่ะ หรือว่าแหนมค่ะ กุนเชียง หมูหยองค่ะ ข้อที่สี่นะคะ อาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูงนะคะ หรือว่าไขมันอิ่มตัวที่สูงมากๆค่ะ เช่น ไข่แดงค่ะ ขาหมู ไข่ปลา ปลาหมึก หรือว่าหอยนางรมค่ะ เนื้อสัตว์ติดมันด้วยนะคะ ก็มีไขมันที่ค่อนข้างสูงนะคะ เช่นคอหมูย่างนะคะ เอ็นวัว หรือว่าข้อไก่เป็นต้นค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ อาหารที่มีส่วนประกอบของเนยหรือครีมเทียมนะคะ เช่นเค้กหรือพิซซ่าค่ะ ข้อที่หกเลยนะคะ อาหารที่มีฟอสฟอรัสสูงนะคะ หรือว่าผลิตภัณฑ์จากนมค่ะ เครื่องในสัตว์นะคะ เมล็ดถั่วนะคะ หรือว่ากุ้งแห้งค่ะ ก็มีส่วนประกอบของฟอสฟอรัสสูงด้วยเช่นกันค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะ ผู้ที่มีโพแทสเซียมในร่างกายสูงนะคะ พยาบาลแนะนำให้หลีกเลี่ยงการรับประทานผักค่ะ หรือว่ารับประทานผักได้แต่ว่าควรต้มให้สุกนะคะ แล้วก็เทน้ำทิ้งค่ะ ควรเลี่ยงผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูงเช่นกันนะคะ เช่น กล้วยนะคะ น้ำมะพร้าวนะคะ แครอทหน่อไม้ฝรั่ง ผักโขม ผักคะน้า หรือว่าหัวปีค่ะ ก็มีส่วนประกอบของโพแทสเซียมสูงเช่นกันค่ะ นอกจากนี้ในผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังนะคะ ควรรับประทานอาหารประเภทไข่นะคะ สามารถรับประทานไข่ได้วันละ หนึ่งถึงสอง ฟองเลยทีเดียวค่ะ ใช้น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันรำข้าวในการประกอบอาหารค่ะ ส่วนวิธีในการประกอบอาหารนะคะ พยาบาลแนะนำให้ใช้วิธีการต้มการนึ่งนะคะ หรือว่าการย่างนะคะ แทนวิธีการทอดอาหารจะดีกว่าค่ะ จากพยาบาลใส่ใจค่ะ